สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแป้งนะคะ แล้วก็ช่อง Ford Daily Life ค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Wildtrak นะคะ คันนี้นะคะมาด้วยราคาจัดจำหน่ายค่ะ 1,064,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะเป็นคันสีขาวนะคะ ก็จะแต่งหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แป้งพามาชมนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นแนะนำเครื่องยนต์ก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะมาด้วยแรงม้าค่ะ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันนะคะ คันนี้เป็นคันเทอร์โบเดี่ยวนะคะ เครื่องยนต์นะคะ 2.0 ลิตรนะคะ เดี๋ยวแป้งพามาชมทางด้านหน้าก่อนเลยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นอกจากเป็นสีขาวแล้วเราได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ เป็นกระจังหน้ารุ่นยอดนิยมค่ะ มาพร้อมกับไฟ 3 จุดด้านบนนะคะ แล้วก็ตกแต่งเสริมหล่อด้วยการครอบไฟนะคะ ครอบไฟหน้านะคะทำให้ดูหล่อมีมิติมากขึ้นนะคะ คันนี้นะคะได้ทำการเปลี่ยนชุดนะคะ เป็นชุด Raptor นะคะ ก็จะทำให้ดูหล่อเข้มนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อที่มากับตัวชุดแต่งแล้วนะคะ ก็ยังทำการเปลี่ยนแม็กกับยางด้วยค่ะ แม็กกับยางที่เราทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นยางของโตโยไทนะคะ แล้วก็แม็กของเลนโซนะคะ ก็ทำให้ดูหล่อรับกับตัวชุดแต่งมากขึ้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นยาง RT นะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้เลยค่ะ ว่าอยากได้ยางใช้งานแบบไหนนะคะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างของเรานะคะ กระจกมองข้างของเรานะคะ ในรุ่น Wildtrak ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีกาไฟนะคะ ก็ทำให้ดูหล่อมีมิติมากขึ้นค่ะ เสริมหล่อด้วยการตกแต่งสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เพิ่มข้อมือจับแล้วก็เบ้ารองมือจับด้วยค่ะ ตกแต่งด้วยคิ้วกันศาสตร์นะคะ signature อีกอันนึงของเจ้าตัว Wildtrak คือราวหลังคาด้านบนนะคะ ราวหลังคาอันนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริง สามารถยึดติดสิ่งของได้นะคะ มาต่อกันที่ตัว roll bar เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าตัว Wildtrak นะคะ ด้วย roll bar ค่ะ roll bar ของเรานะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ สามารถผูกยึดติดสิ่งของได้จริงนะคะ ไปต่อกันที่ทางด้านท้ายกระบะกันเลยค่ะ ทางด้านท้ายกระบะนะคะ แป้งได้ทำการเพิ่มครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ได้รับกับชุดแต่งของเราค่ะ พร้อมกับกล้องมองถอยหลังนะคะ แล้วก็เพิ่มด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะอะคริลิกอันนี้นะคะ เป็นอะคริลิกนูนนะคะ สามารถ request แป้งได้เลยค่ะ ฝาท้ายของเรานะคะ เป็นระบบ Easy Lift นะคะ เป็นฝาท้ายผ่อนแรงค่ะ ตัว liner ด้านในนะคะ ก็จะเป็น liner แบบเรียบค่ะ มาพร้อมกับตัวชาร์จไฟนะคะ 230 โวลต์เอาฝาท้ายก็จะปิดง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หากใครกำลังสนใจรถใช้งานนะคะ อยากได้รถตกแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ Wildtrak เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์ ID หรือเบอร์ติดต่อแป้งมาคุยได้เลย ตอนนี้แป้งมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเจ้าตัว Wildtrak ให้ด้วยค่ะสำหรับก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้แป้งด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าคลิปหน้าเรามีรถอะไรแต่งหล่อมาให้ชมกันอีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Hey.